กองทัพรถครอบครัวมาถึงแล้วค่ะ นี่เลย วันนี้จะพามาดูรถ พี พี วี ที่น่าใช้งานที่สุดกันดีกว่าค่ะ วันนี้จัดมาให้เน้นๆสามรุ่นเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้อยู่กับจีน่าศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ วันนี้จะพามาดูกับรถครอบครัวที่จัดว่าเด็ดทั้ง สาม รุ่น สาม สไตล์กันเลยนะคะ วันนี้เนี่ยบอกเลยใครที่เป็นสาวกรถยนต์ เจ็ด ที่นั่งอเนกประสงค์เนี่ยน่าจะชอบกันมากๆเลยแน่ๆนะคะมาถึงกันที่คันแรกกันก่อนดีกว่าค่ะสำหรับ MITSUBISHI PAJERO SPORT สองจุดห้า จี ที คันนี้ค่ะ เอกลักษณ์ดีไซน์นะคะ ก็สมชื่อรุ่นเขานะก็คือเป็นตัว Sport นะคะ Sport ยังไงด้วยส่วนทรงองค์เอวดีไซน์เขาต่างๆนะคะ มีความสอดแทรกลวดลายกรอบโครเมียมมาให้เล็กน้อยนะคะ ก็ตัดกับสีของตัวรถซึ่งเป็นสีดำได้ดีกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับบั้นท้ายคันนี้นะคะ ด้วยส่วนของบั้นท้ายคันนี้ก็เราจะเรียกว่ายังไงดี มันไม่ได้ต่างจากรถ พี พี วี หรือรถ เอส ยู วี ที่เรานำมาเสนอกันวันนี้ก็จะมีในส่วนของไล่ฝ้าด้านหลังนะคะ แต่ในส่วนของตรงนี้เนี่ยมีอะไรแตกต่างกันรู้ไหมคะ นั่นคือเซ็นเซอร์ถอยนั่นเอง คันนี้คุณจะได้เซ็นเซอร์ถอยไปในตัวนะคะ แล้วก็มีกรอบโครเมียมมาให้ด้วยสำหรับไฟท้ายหลังนะคะพอเปิดประตูหลังเข้ามาแบบนี้ก็จะเห็นภายในห้องโดยสารกันค่ะ ซึ่งเดี๋ยวภายในห้องโดยสารเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันใน part ต่อไปกันเลย เรามาดูดีไซน์ของภายในห้องโดยสารกันต่อค่ะ ซึ่งภายในห้องโดยสารส่วนตัวเนี่ยจากที่มองนะ คิดว่าใครที่ชอบสไตล์ homey homey นะคะ สาย clean clean หน่อยนะ โอเคเลยด้วย feel เขานะคะ เป็นมินิมอลหน่อยนะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยเบาะจะเป็นเบาะสีครีมนะคะ ตัดกับในส่วนของคอนโซลซึ่งมาพร้อมกับสีดำนะคะ Airbag เอส ไอ เอส คู่หน้าค่ะ ในส่วนของระบบปฏิบัติการฟังก์ชัน option ในส่วนของ media เขาเนี่ยก็โอเคนะ จะเต็มเลยล่ะค่ะ ด้วยคันนี้นะคะเขาก็จะมีหน้าจอแยกมาให้อีกทีนึงนะคะ แล้วก็ระบบสเตอริโอของเขาก็จะอยู่บริเวณนี้นะคะ แต่คันนี้เนี่ยจะย้ำนิดนึงคันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เรียกได้ว่าขับง่ายไปมาสะดวกนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันตรงนี้เนี่ยเขามีฟังก์ชันอยู่บริเวณขวานะคะ ฟังก์ชันในส่วนของการเซตในเรื่องของ paddle shift นะคะ คันนี้ก็จะมี paddle shift อยู่ตรงนี้เนาะสวยงามค่ะสำหรับคันนี้ แล้วก็ในส่วนอื่นๆเนาะแผงแอร์แยกต่างหาก แล้วก็ควบคุมข้างหลังเนี่ยก็คือเป็นการควบคุมแบบต่างหากแยกกันเลยนะคะ ข้างหน้าเนี่ยจะมีไฟสำหรับส่องแผนที่แล้วก็ที่เก็บแว่นตาให้ด้วยเหนือหัวนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปเดี๋ยวไปโผล่กันที่หัวใจหลักกันค่ะเตียงไม่หมดนะ มีอีกสองคันให้ชมรอก่อนนิดนึงค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูในส่วนของหัวใจหลักกันค่ะสำหรับคันนี้เราย้ำกันก่อนเลยนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ คันนี้พละกำลังอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าค่ะ เป็นเครื่องยนต์ Common Rail ดี ไอ ดี แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาตรวจกันทีละจุดค่ะ อย่างแรกที่เราพูดนักพูดหนาหัวน็อตค่ะ โอเคนะ เช็คค่ะ หัวน็อตไม่มีร่องรอยการขันงันแงะแต่อย่างใดนะคะพอเรามาตรวจดูในส่วนของ serial number ตัวเลขต่างๆ หรือแม้แต่บริเวณของฉนวนกันความร้อนเนี่ย ก็ถือว่าโอเคนะยังเดิมเลย แต่ใครที่ไม่ถนัดในเรื่องของการตรวจเช็คคุณภาพแบบนี้เราจะแจ้งกันนะคะ ว่าที่นี่ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์มีรับประกันหลังการขาย warranty หลังการขายให้นานสูงสุดถึง สอง ปี ไม่ต้องห่วงค่ะ ใครเห็นคันแรกแล้วติดใจนะคะ อย่าเพิ่งด่วนสรุป อาจจะมีอีก สอง คันที่ท่านแบบว่าน่าจะชอบก็ได้นะคะ มาในสายของฝั่ง Toyota กันดีกว่านะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเราจะแจ้งก่อนเลยนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยใช้เงินออกรถแค่ หนึ่งร้อย บาท พร้อมกับบัตรประชาชนแค่ หนึ่ง ใบเท่านั้นค่ะ เลือกเลยทั้ง สาม คันนะคะ อยากได้รุ่นไหนจัดไปได้เลยค่ะ มีให้เลือกพร้อมสรรพเลยอ่ะสำหรับคันต่อไปนะคะ เป็นขวัญใจของคนไทยหลาย ๆ ท่านนะคะ Toyota Fortuner ค่ะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ วี นะคะ คันนี้ด้วยความที่คันนี้เนี่ยเขาก็จะโอเคมีความใหม่ขึ้น สองพันสิบสี่ นะคะสำหรับคันนี้ด้วยความที่ชุดแต่งเดิมจากโรงงานของเขาเป็นแบบโครเมียมนั่นเอง โครเมียมมีให้มาตรงนี้ค่ะ คือพอใส่โครเมียมเข้ามาแบบนี้เนี่ยเราจะให้ความรู้สึกหรือ feeling ที่มันเหมือนกับอายไลเนอร์ค่ะทำให้ไฟตัดหมอกของเราเนี่ยคมชัดเด่นชัดมากยิ่งขึ้นค่ะ ดูสิ สวยมากๆเลยล่ะค่ะ ใครที่กำลังตามหาหรือเป็นรถในฝันของใครอยู่นะคะ รีบหน่อยค่ะ คันนี้ยังว่างอยู่นะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูออปชันกันต่อค่ะ คันนี้ดีหน่อยแถมแม็กให้ด้วยนะคะ แถมแม็กให้ด้วย เดี๋ยวดูแลยางให้ด้วย ซึ่งแม็กแต่งของ Cosmic นะคะ ก็แต่งให้ฟรีๆ พี่ไม่ต้องมาเสียค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มอีกต่อไปแล้วค่ะ คุ้มนะสำหรับคันนี้ ก็สีของแม็กเอยนะคะ ก็ตัดกับตัวรถได้ดี เรียกได้ว่าหล่อกันมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับคันนี้ บั้นท้ายของเขาก็สวยงามไม่แพ้กันค่ะสำหรับคันนี้เนี่ยอย่างที่เราบอกพอด้วยความที่เขาเป็นปี สองพันสิบสี่ หลายๆ อย่างเขาจะอัปเกรดขึ้นมาหน่อย แล้วคันนี้เนี่ยด้วยการอัปเกรดของเขานิดหน่อยค่ะ แต่ว่าเขาเพิ่มลูกเล่นที่สวยงามเข้ามานั่นคือตรงนี้เลยค่ะ บริเวณไฟท้ายของเขาเนี่ยจะมีกรอบโครเมียมอยู่ ซึ่งทำให้ดวงไฟก็เด่นชัดขึ้นนะคะ คือเรียกได้ง่ายภาษาเราง่ายๆ คือหล่อขึ้นมากๆเลยนะคะ มีลูกเล่นฟังก์ชันต่างๆ หลากหลายนะคะ แล้วก็ข้างหลังเองนะคะ โลโก้ทุกอย่างก็อยู่ครบนะคะ บอกแจ้งชัดเจนเป็นตัว สามจุดศูนย์ เครื่อง วี เอ็น Turbo เป็นต้นนะคะ ก็สวยงามกันไปค่ะสำหรับคันนี้ พอมาถึงในส่วนของ Fortuner นะคะ ก็แว็บแรกที่เราเห็นเลย feel ต่างกันกับ Pajero กันแบบต่างกันเลยอะค่ะ อ่ะ เอาละค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ธีมที่เราเห็นเป็นสีดำนะคะ สีดำสนิทภายในห้องโดยสารจะเป็นสีดำสนิทนะคะ อย่างแรกเลยขึ้นมานั่งอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนั่งให้ดู อ่ะแต่ก่อนที่จะนั่งเนี่ยเราเหลือบไปเห็นนิดนึง ซึ่งคันนี้ข้อดีของเขาคือเขาได้ตัวปรับเบาะแบบไฟฟ้านะคะ เขาออกแบบมาเพื่อใส่ใจคนขับเป็นพิเศษละกัน ในรุ่นนี้นะ ก็มีการปรับเบาะแบบไฟฟ้าอยู่บริเวณที่นั่งของคนขับนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวนั่งให้ดูกัน เอาละค่ะ พอนั่งไปแล้ว feeling แรกเลยนะคะ ก็โอเคระยะการมองการไกลทุกอย่างค่อนข้างดี มาดูในส่วนของดีไซน์เล็กๆน้อยๆของเขากัน ซึ่งตั้งแต่แผงประตูเลยค่ะ ตั้งแต่แผงประตูไปจนถึงต่างๆนะคะ มีลวดลายของลายไม้แบบเป็นลายไม้ที่เป็นสีดำนะคะ สวยมากตรงนี้ยอมเลย แต่คันนี้เนี่ยได้อัปเกรดขึ้นมาหน่อย คันนี้จะได้เป็นตัวเกียร์ โฟร์ wheel เลยนะคะ มี shift lock แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ต้องการที่จะใช้เกียร์ โฟร์ wheel หรือว่าไม่ต้องใช้พละกำลังแรงๆเนี่ย ก็ใช้แค่เฉพาะเกียร์ออโต้ได้เลยนะคะ คุณผู้หญิงก็ขับได้ คุณผู้ชายก็ขับโดนค่ะ คันนี้เนาะ อ่ะด้วยความที่เบาะหนังเนาะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังทั้งคันเลยนะคะ แอร์เป็นแผงแอร์แบบมีแอร์ทุกตอนนะคะ เพราะฉะนั้นไม่เมารถแล้วก็แอร์เย็นฉ่ำทั่วรถแน่นอนค่ะ ซึ่งสำหรับ Fortuner เนี่ยเขามีระบบอัพขึ้นมาให้นิดหน่อยก็ในเรื่องของการถลายนะคะ ก็จะอยู่บริเวณนี้นะคะออปชันฟังก์ชันต่างๆนะคะ เรื่องของระบบการถลายเรื่องของเบรก เอ บี เอส นะคะ หรือต่างๆนั่นเองนะคะ พวงมาลัยเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบพวงมาลัย multifunction เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะมีเขาเรียกอะไรตัวคล้ายๆตัวปัดน้ำฝนงอกมาให้ตรงนี้เล็กน้อยนะคะ เขาจะเรียกว่าเป็นเหมือนควบคุมความเร็วของรถยนต์คันนี้นะคะ ก็สิ่งอำนวยความสะดวกก็เพิ่มมาให้นะคะ ฟังก์ชันโอเคเลย ในส่วนของ media นะคะ touch screen ได้เลยนะคะสำหรับตรงนี้เข้าเมนูไป set up ได้เลยนะคะ ถ้าอยากจะไปที่ในส่วนของ Navigator หรือว่าอยากจะเชื่อมบลูทูธต่างๆ เล่น ดี วี ดี ต่างๆ ได้เลยยินดีนะคะ มีแจ้งชัดเจนระบบนิรภัยต่างๆ ที่มาจากโรงงานเดิมทั้งลำโอเคเลยนะคะ คันนี้ช่องใส่แว่นตาอยู่ครบนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟส่องแผนที่หรือว่าการมองการเห็นตอนกลางคืนนะคะ ก็อยู่บริเวณเหนือหัว บริเวณกระจกเนี่ยจะมีลำโพงเล็กๆ อยู่ตรงนี้ค่ะ ปกติแล้วเนี่ยขับรถไปส่วนใหญ่อะถ้าเกิดว่าไม่ดังฝั่งถ้ารถโดยปกติเนาะถ้าไม่ดังฝั่งข้างหน้าเลยก็ดังฝั่งข้างหลังเลย แต่คันนี้นะคะ ก็หมดปัญหาเรื่องนั้นเลย เพราะว่าลำโพงเขามีอยู่ทั่วทุกจุดทั่วคันรถค่ะ ความใหม่ของคันนี้ไม่เป็นสองรองใครจริงๆค่ะ เรามาดูในเรื่องของพละกำลังความแรงของคันนี้กันบ้าง ซึ่งคันนี้เนี่ยด้วยความที่เขาเป็นรถโตโยต้าเนาะ คันนี้ใช้น้ำมันดีเซลนะคะ เครื่องยนต์คันนี้อยู่ที่ สามจุดศูนย์ นะ พละกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้านะคะ ใช้เครื่องยนต์รหัส หนึ่ง เค ดี นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้เนาะ ถ้าถามว่า หนึ่ง คันเนี่ยคุณซื้อไปเดี๋ยวเราดูแลระบบให้ อย่างที่บอกตรวจเช็คมากกว่า สองร้อยยี่สิบ จุดทั่วคันรถไม่ต้องห่วงเลยนะ แล้วก็รถสวยแน่นอนค่ะ อยู่ที่ไหนเราส่งรถให้ทุกที่ค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ ก่อนที่เราจะปิดฝาเดี๋ยวพาไปดูกันที่แผ่นเพจกัน แผ่นเพจป้ายมอกรับรองมาตรฐานหรือแม้แต่ serial number นะคะ แล้วก็หัวน็อตนะคะ ทุกอย่างเดิม อย่างเช่น serial number เนี่ยก็ตรงเด้งตรงเฉ่งเลยนะคะ แผ่นเพจเนียนกริบนะคะ ไม่มีสะดุดเลยสวยมากคันนี้ warranty ความใหม่ การันตีความใหม่มากๆค่ะคันนี้ เอาละค่ะ มาต่อกันสำหรับคันนี้ เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ไม่แพ้กันกินกันไม่ลงเลยสำหรับ Toyota Fortuner ทรี อาร์ ดี ค่ะ Fortuner ทรี อาร์ ดี คันนี้นะคะ ก็ด้วยชื่อเขาเนาะลวดลายเขาก็จะเป็นมีความ ทรี อาร์ ดี เสริมเข้ามาให้นะคะ คันนี้จะเป็นตัวปี สองพันสิบสอง นะอ่ะ ภายนอกเนี่ยอาจจะดูไม่ได้เห็นความต่างกันมากนะ ถ้าดูแบบเผินๆ มาดูกันค่ะ คันนี้มีความต่างอะไรบ้างนะคะ จุดแรกเลยนะคะ ในส่วนนี้นะคะ ส่วนนี้เนี่ยเขามีโลโก้บอกชัดเจนนะคะ เป็นตัวลาย ทรี อาร์ ดี สวยงามค่ะ จุดต่างจุดที่สองนะคะสำหรับคันนี้คือล้อนั่นเองค่ะ คันนี้จะเป็นล้อเดิมจากโรงงานนะคะ แม็กแล้วก็ยางเอยก็ยังใหม่อยู่นะคะ กินกันไม่ลงเลย ถ้าเกิดว่าใครชอบรุ่นนี้นะคะ ใครชอบหน้านี้บอกเลยนะคะ ราคาโอเคมาก แล้วก็ทุกอย่างสวยงามมาก body เดิมทั้งลำนะคะ สีเดิมทั้งลำไม่เคยชนไม่เคยทำสี เราสามารถวัดค่าสีได้ ค่าสีตรงตามมาตรฐานแน่นอนค่ะเอาละค่ะ จุดต่อมาของรถยนต์คันนี้นะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ โลโก้ลวดลายเนี่ยเขาจะมาเป็นแบบ ทรี อาร์ ดี ตรงตามโรงงานเป๊ะเลยนะคะ แล้วก็บันไดขึ้นนะคะ ก็สีดำสนิทสวยมากๆเลยสำหรับคันนี้ โอเค แหลกหลังคาทุกอย่างก็คล้ายๆกันนะคะ เป็นรุ่นที่เรียกได้ว่าพละกำลังเนี่ยโอเคเลย สมรรถนะก็ดีนะคะ ค่าบำรุงรักษาก็ถูกนะคะ แล้วก็ราคาดีไม่มีตกด้วยสำหรับคันนี้ ตกก็ตกไม่เยอะนะคะสำหรับคันนี้ ใครที่ชอบคันนี้ก็จัดได้เลย เดี๋ยวมาดู feeling ข้างในห้องโดยสารกันดีกว่าค่ะว่า เวลาเราเดินทางไปไกลๆเนี่ย ความรู้สึกมันจะเป็นยังไงเนาะ เอาละค่ะ ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องในส่วนของห้องโดยสารนะคะ จุดต่างอีกจุดหนึ่งนะคะ ภายนอกก็คือในส่วนของบั้นท้ายของเขานั่นเองค่ะ ซึ่งบั้นท้ายของเขาเนี่ยเขาจะเป็นชุดไฟอีกแบบหนึ่งซึ่งให้ความรู้สึกอีก feel หนึ่งเลยนะคะ แล้วแต่ความชอบแล้วแต่สไตล์คนนะคะ ชอบแบบไหนจัดแบบนั้นเลยค่ะ ซึ่งเรามาพูดกันต่อในส่วนของห้องโดยสารคันนี้อย่างแรกเลยนะคะ แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ สามารถปรับได้ตามสะดวกเลยแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนอื่นๆเนาะลวดลายเขาเนี่ยไม่ใช่ลายไม้ค่ะ แต่เขาจะเป็นลายกราฟิกเนาะ จะเป็นลายกราฟิกลายตารางสีดำสวยมาก แล้วก็ภายในจะเป็นสีครีม จะเป็นสีครีมเลย และโลโก้เบาะนะคะ จะติดมาให้แล้วว่าเป็นรุ่น ทรี อาร์ ดี Sportivo ซึ่งมีเฉพาะรุ่น ทรี อาร์ ดี Sportivo เท่านั้นนะคะ ที่จะมีตรงนี้นะคะ เราเน้นเดิม เน้นสวยเดิม ซื้อแต่รถสวยเข้ามาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นรถเดิมไม่เคยชน ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยทำสี แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวมาดูกันในส่วนนี้ ในส่วนของพวงมาลัยที่เราจับกันอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะ ซ้ายมือเนี่ยมีเดียไปเลยค่ะเต็มๆนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยจะมีก้านของการควบคุมความเร็วอยู่นะคะ ซึ่งก็ Fortuner เขาออกแบบมาได้ดีอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของความปลอดภัยหรือระบบต่างๆนะคะ มากันต่อค่ะ ในส่วนของเกียร์เนาะ เกียร์จะเป็นเกียร์ โฟร์ wheel ค่ะ ใครที่ไม่สะดวกใช้ โฟร์ wheel ไม่ต้องใช้ก็ได้ เราก็มาใช้ตรงบริเวณของเกียร์ออโต้ก็ได้นะคะ และยามที่เราจำเป็นจะต้องใช้พละกำลังหรือเกียร์ โฟร์ wheel เนี่ยนี่เลยค่ะ เอาอยู่แน่นอนค่ะสำหรับ Fortuner นะ Fortuner คันนี้นะคะ มีในส่วนของฟังก์ชันมีเดียมาให้ในตัวนะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยเป็นของเดิมนะคะจาก Toyota เลยนะคะ เห็นโลโก้ตรงนี้ชัดนะ เป็นรุ่นที่เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ โทรศัพท์ได้ทุกรุ่นนะคะ ได้ทุกรุ่นเลย มี map มาให้นะคะ แผนที่ทุกอย่างมีภาษาไทยมาให้นะคะ set up ทุกอย่างได้หมดเลยนะคะ นี่อันนี้ก็ Navigator นำทางนะคะ เราเล่นกันไปนิดหน่อยแล้วนะคะ ใครที่อยากทดลองขับเข้ามาหาเราได้ แอร์แบ็กคู่หน้า ซึ่งถ้าเราจะพูดเจาะลึกของ Fortuner จริงๆเนี่ย ระบบเยอะมากแล้วก็ฟังก์ชันดีมากนะคะ สมรรถนะช่วงล่างก็โอเคแน่นๆนะคะ ในส่วนของตอนหลังต่างๆนะคะ ก็ไม่ใช่แค่ข้างหน้านะคะ ที่เขาจะฉลุลายเป็น ทรี อาร์ ดี แบบนี้ แต่รวมไปถึงเบาะของทั้ง สาม ตอนเลย ซึ่งสำหรับข้อดีของรถ พี พี วี หรือ เอส ยู วี แบบนี้เนี่ย ไปครอบครัวเล็กๆ สี่ คนอย่างเงี้ยอ่ะไปครอบครัวเล็กๆ ไม่จำเป็นจะต้องใช้ตอนหลัง เราก็สามารถที่จะพับเบาะขึ้นมาเพื่อเสริมพื้นที่ด้านหลังได้อีกด้วยนะคะ ดีเลย แอร์ก็รอบทิศค่ะ แล้วก็ในส่วนนี้เหมือนเดิมแน่นอนค่ะ จุดใหญ่ๆก็คือในส่วนของจุดไฟนะคะ สาม จุด แล้วก็ในส่วนของที่วางแก้วน้ำหรือว่าที่เก็บแว่นตาเองนะคะ ก็ครบครันเช่นเดียวกันค่ะสำหรับคันนี้เนาะโอเคคร่าวๆนะคะ ดูรวมๆก็สวยงามค่ะ แต่จะสวยงามกว่านี้เราต้องไปเช็คกันที่ห้องเครื่องกัน อีกแล้วครับท่านไปกันค่ะ โอเคค่ะสำหรับรุ่น ที อาร์ ดี รุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันกับปี สองพันสิบสี่ นั่นเองนะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่อง ดี โฟร์ ดี เนาะพละกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้าเท่ากันนะคะ แล้วก็ใช้เครื่องรหัสเดียวกันที่รหัส หนึ่ง เค ดี นั่นเองนะคะ ซึ่งอย่างคันนี้เนาะป้ายมกรับรองมาตรฐานแผ่นเพจหรือว่าแม้แต่หัวน็อตทุกอย่างนะคะ ก็ยังคงเดิมอยู่ครบทุกอย่างครบถ้วนนะคะสำหรับคันนี้เนาะก็มีบางจุดนะคะ ก็เป็นมีจุดแต้มสีแต้ม คิว ซี จากโรงงานมาให้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเดิมเลยนะใหม่เลยนะคะ แล้วก็คราบสนงสนิมเนี่ยไม่มีนะคะ โอเคเลยนะคะสำหรับคันนี้ใครที่อยากได้คันนี้เนี่ยค่าตัวของน้องเขาบอกเลยว่าจัดว่าถูกมากๆอย่าเพิ่งพูดว่าแพงถ้าท่านยังไม่ทราบถึงคุณภาพของเขานะคะ ซึ่งบอกเลยว่าคุณภาพของแต่ละคันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่ากับค่าใช้จ่าย คุ้มค่ากับเงินในกระเป๋าของท่านแน่นอนค่ะ แล้วราคาไม่แรงด้วย เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมีดอกเบี้ยพิเศษ เอาละค่ะพอจะเห็นความต่างของทั้งสามคันหรือยังคะ อย่างเช่นคันที่เรารีวิวไปคันแรกเนาะก็จะเป็นสีดำแล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งแล้วส่วนความต่างของสองคันนี้เนี่ยก็ไม่เหมือนกันเลยล่ะค่ะทางนี้ทางนั้นก่อนที่เราจะมาพูดเรื่องของราคาก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่าน แล้วแต่ feel แล้วแต่ชอบว่าชอบขับแบบไหน ถ้าเป็นป้ายแดงเนาะรถยนต์แต่ละคันเนี่ยน่าจะมีแตะล้าน แตะล้านหรือล้านกว่า นะคะเป็นไปได้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านใดที่กำลังอยากคิดซื้อมือหนึ่งอยู่นะคะ ลองหยุดคิดกับมือสองนิดนึงค่ะ เพราะว่ารถยนต์มือสองเนี่ยที่นี่เราคัดคุณภาพมาให้แล้วนะคะ คัดคุณภาพให้แล้วไปดูดั่งมือหนึ่งออกห้างเลยนะคะ เอาละค่ะสิริราคาอย่างแรกเลย เราขออนุญาตทวนให้ฟังกันดีกว่านะคะ สรุปโดยคร่าวให้ฟังสำหรับ MITSUBISHI PAJERO SPORT สองจุดห้า จี ที คันนี้นะคะ เป็นรุ่นปี สองพันสิบสอง เนาะสำหรับค่าตัวน้องเขาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ซึ่งคันนี้เนี่ยแล้วแต่สไตล์เลยนะ ใครชอบสไตล์นี้จัดสไตล์นี้ค่ะ เอาละค่ะ มาในส่วนของ TOYOTA FORTUNER รุ่น ทรี อาร์ ดี ปี สองพันสิบสอง คันนี้นะคะ บอดี้สีขาวสวยภายในเป็นสีครีมนะคะ สวยมากๆสำหรับคันนี้ใครที่ชอบนะคะ ก็เดิมๆทั้งลำนะ อันนี้เรียกได้ว่าเดิมๆเลย ใครที่ชอบจัดไปเลยค่ะ รุ่น ทรี อาร์ ดี คันนี้ราคาสิริอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แล้วก็คันข้างหลังของดิฉันเองนะคะสำหรับคันนี้จีน่าให้คันนี้นะคะ เป็นรุ่นปี สองพันสิบสี่ เลยนะคะ คันนี้ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เป็นรุ่นปี สองพันสิบสี่ นะ ภายในก็จะเป็นสีดำสนิทเลยนะคะ ใครชอบฟังก์ชันไหน feeling ไหนจัดได้เลยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ตอนนี้มีดอกเบี้ยพิเศษมาให้ด้วย เริ่มต้นที่บอกเลยว่าดอกเบี้ยเป็นดอกเบี้ยที่ถูกที่สุดในประวัติศาสตร์ของรถยนต์มือสองแล้ว ดอกเบี้ยถูกมาก ซึ่งดอกเบี้ยถูกนี่แหละ ค่างวดมันทำให้ดีฟลงถูกตามนะคะ อยากได้รุ่นนี้อยากได้รุ่นนี้ ถ้าถามเรื่องค่างวดนะคะ หลังไมค์มาได้เลยนะคะ ทางนี้ทางนั้นเราต้องอิงตามอาชีพหรืออิงตามเครดิตของท่านลูกค้าด้วยนะคะ ว่าพี่ทำอาชีพอะไรแบบไหนนะคะ ซึ่งออกรถมันไม่ยากเลยพี่ ถ้าเครดิตดี ใช้บัตรประชาชนใบเดียวในการออกรถออกได้ทุกคันนะคะ ทั้งสามคันนี้พี่เลือกเลย ออกรถ หนึ่งร้อย บาทพี่จิ้มได้ทั้งสามรุ่นเลยค่ะ อยากได้รุ่นไหนโทรสอบถามได้เลย หรือต้องการคลิปเพิ่มต้องการรูปถ่ายเพิ่มรายละเอียดเพิ่มเติม คุยกับเราได้เลยค่ะ บริการส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ จะส่งฟรีทำสัญญาฟรีทั่วประเทศไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่แดงเดียวค่ะ รับตีเทิร์นนะคะ อยากซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์มีดีลดีๆให้อีกเพียบเลยนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วง เอกสารน้อยอนุมัติไวแน่นอนค่ะด่วนที่สุดภายในหนึ่งชั่วโมงทันที ท่านอยากได้รุ่นไหนเป็นพิเศษแจ้งมาได้เลยนะคะ เรามีทุกรุ่นค่ะ รถยนต์ที่นี่มีให้เลือกมากกว่า สองร้อย คันค่ะ ยังไงคุยกับจีน่าได้เลยนะคะ แอดไลน์เลยค่ะ สีรุ่งเจ็ดเก้าเก้า หรือทักไปในเพจ Facebook ได้เลยค่ะ ที่เพจศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์รถยนต์มือสอง หรือถ้าสายด่วนที่สุดโทรหาเรานะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ สี่ หก เก้า ห้า และ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด หก หก เก้า ห้า ค่ะ วันนี้จีน่ายินดีให้คำปรึกษาค่ะสำหรับวันนี้ขออนุญาตร่ำลากันไปก่อนค่ะ ชอบ Fortuner หรือเปล่า ถูกใจ Fortuner ตรงไหน หรือกำลังตัดสินใจรุ่นอะไรอยู่มีคำถามคุยกับเราได้ค่ะศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ สวัสดีค่ะ